สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวลัคนาราศีพฤษภทุกทุกท่านนะคะ และแม่หมอก็ขอสวัสดีเนาะในท่านที่เข้ามารับชมรับฟังช่องของเราเป็นครั้งแรกด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ PKIM ห้าหกสาม Channel และคลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปทำนายดวงชะตารายปักษ์ค่ะ จะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงครึ่งเดือนแรกปักษ์แรก นับตั้งแต่วันที่ หนึ่งถึงสิบห้า พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ในราศีพฤษภนะคะ เอาล่ะก่อนที่จะไปฟังคำพยากรณ์ในคลิปนี้เนาะแม่หมอขอแรงใจขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นค่าครูให้กับแม่หมอกันด้วยนะคะ สำหรับโชคชะตาของชาวลัคนาราศีพฤษภในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้ ก็ต้องยอมรับนะคะว่าถ้าหากเราพิจารณาจากตำแหน่งของดวงดาวทั้งหลาย อาจจะเป็นช่วงที่ดวงดาวไม่ได้โคจรเกื้อหนุนคุณสักเท่าไหร่ ดาวอาทิตย์กับดาวพุธจะโคจรเป็นอริกับดวงชะตา ก็ส่งผลทำให้ในช่วงนี้ ชาวพฤษภก็มีเกณฑ์จะเกิดปัญหาเกิดความวุ่นวายไม่สบายใจ เกี่ยวกับเรื่องของครอบครัวที่บ้าน หรือว่าที่อยู่อาศัย เช่นบ้านเรือนรถราพาหนะที่ใช้จะมีปัญหา คุณจะต้องเสียเงินซ่อมแซม บางคนก็อาจจะเกิดความวุ่นวาย มีความร้อนอกร้อนใจ เพราะญาติพี่น้อง เพราะคนในครอบครัว บางท่านก็อาจจะมีปากเสียงจะทะเลาะเบาะแว้งกับคนใกล้ชิด เพราะเรื่องของเงินทองผลประโยชน์ต่างๆนะคะ และในวันที่ สี่ พฤศจิกายนนั้นค่ะ ปรากฏว่าดาวศุกร์จะย้ายเข้าไปโคจรเป็นอริอีกหนึ่งดวง ก็ส่งผลให้ชีวิตของคุณนะคะ หลังวันที่ สี่ ไปแล้ว อาจจะต้องไปพบเจอกับปัญหา จะมีเรื่องนั้นเรื่องนี้เข้ามาให้คุณต้องตามแก้ไข มีอะไรให้คุณจะต้องเคลียร์สะสางอยู่พอสมควร แต่ชาวพฤษภก็อย่าเพิ่งกังวลใจนะคะ แม่หมอขอให้คุณจงอดทน มีสติ ค่อยๆคิด ค่อยๆแก้กันไป อีกไม่นานค่ะ เมื่อเข้าสู่ช่วงครึ่งเดือนหลัง บรรดาดวงดาวที่โคจรในอรินั้น ก็จะค่อยๆย้ายราศีนะคะ ถึงตอนนั้นก็เรียกว่าชีวิตของคุณจะเบาสบายจะผ่อนคลายได้มากขึ้น ปัญหาที่รุมเร้าอยู่ก็จะแก้ได้ จะหาทางออกได้อย่างแน่นอน ในวันที่ เก้า พฤศจิกายนค่ะ ปรากฏว่าดาวพระเกตุจะย้ายเข้าสู่ภพวินาศ ในเกณฑ์ที่ดีก็หมายถึงชาวพฤษภมีโอกาสจะได้เดินทางไกล จะได้ไปทำบุญนะคะ ในอีกความหมายก็แปลว่าคุณจะได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือแบบลับๆ อาจจะมีโชคดีจากทางไกลจากออนไลน์ บางทีจะมีคนช่วยเหลือเกื้อหนุนคุณแบบปกปิดไม่เปิดเผยตัวตนก็ได้ สัมพันธ์กับดาวอังคารนะคะ ที่โคจรเล็งลัคนาเกิด และก็ยังมีมาตรฐานเป็นเกษตราธิบดีดังนั้นก็แปลว่าชาวพฤษภจะไม่ขาดแคลนคนเมตตา มักจะได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนจากคนใจดีอยู่เสมอ บางท่านก็จะมี partner มีหุ้นส่วนมีคนรักเข้ามาดูแลประคับประคอง จนทำให้คุณสามารถผ่านพ้นปัญหา ผ่านพ้นความยุ่งยากไปได้ แต่อย่างไรก็ตามอย่างที่แม่หมอตั้งชื่อคลิปนี้เอาไว้ค่ะว่าคุณจะต้องมีสติจะต้องอดทน ประคับประคองตัวเองกันไปก่อน นั่นก็เป็นเพราะว่าพอดาวหลายดวงเข้าไปโคจรเป็นอริ จะทำให้ชีวิตมักจะยุ่งยากเต็มไปด้วยปัญหา ยิ่งดาวประจำตัวของเรานะคะ ตกอยู่ในตำแหน่งที่เสียหาย ถึงแม้ว่าจะโคจรเป็นเกษตราธิบดี แต่เราก็อย่าได้ประมาทนะคะ จะต้องใช้ชีวิตด้วยความระมัดระวังตัวหากจะลงมือทำในสิ่งไหนแม่หมอก็ขอให้ชาวพฤษภจงพยายามเซฟตัวเองเอาไว้ก่อน อย่าเพิ่งไปลงทุน อย่าเพิ่งไปทำอะไรที่มันดูยิ่งใหญ่เกินกำลัง เพราะถ้าหากมันพลาดขึ้นมาก็จะเป็นตัวเรานี่ล่ะค่ะที่จะต้องเจ็บปวดที่สุด และที่สำคัญปรากฏว่าในช่วงนี้ดาวหลายดวงจะโคจรถอยหลังด้วยค่ะนั่นก็แปลว่าความสำเร็จความก้าวหน้า อาจจะมาช้ากว่าที่คุณตั้งเป้าหมายเอาไว้ ดังนั้นเนาะในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้ก็ขอให้ใจเย็นๆใจร่มๆ ค่อยๆคิดค่อยๆทำกันไป เดี๋ยวผ่านกลางเดือนนี้ไปแล้วนะคะ ดาวอาทิตย์ก็จะย้ายราศี ปลายเดือนพฤศจิกายน ดาวศุกร์ก็จะย้ายออกจากอริอีกหนึ่งดวงนะคะ ถึงตอนนั้นก็ถือว่าชีวิตของชาวพฤษภจะมีความสงบร่มเย็น จะรู้สึกสดชื่นมีชีวิตชีวา มากกว่าในช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนกันนะคะ ดวงการงาน ดาวเสาร์ก็ยังโคจรถอยหลังอยู่ในตำแหน่งการงานของคุณนะคะ ชาวพฤษภ นั่นก็แปลว่าคุณอาจจะต้องวนเวียนจะต้องอดทนอยู่กับปัญหาเก่าๆ กับเรื่องเดิมๆ และทิศทางการงานของชาวพฤษภในช่วงนี้ ถือว่าจะมีความล่าช้าอยู่พอสมควร หลายท่านก็มีเกณฑ์จะทะเลาะหรือว่าเกิดความไม่พอใจในหมู่เพื่อนร่วมงานหรือบางทีนะคะ ช่วงนี้คุณจะเบื่อจะขี้เกียจทำงานก็ได้ และก็โดยภาพใหญ่นะคะ ต้องยอมรับค่ะว่าภาระการงาน ธุรกิจของชาวพฤษภในครึ่งเดือนแรกนี้ ยังมีเรื่องของความไม่ลงตัวอยู่พอสมควรนะคะ หลายสิ่งหลายอย่างก็จะไม่ได้เป็นอย่างใจ หลายท่านที่ซวยหน่อยเหนื่อยหน่อยก็อาจจะต้องไปเจอกับคนที่พูดยากเข้าใจยาก จนคุณรู้สึกอึดอัดรู้สึกเหนื่อยใจ คนที่ค้าขายทำธุรกิจ ช่วงนี้ดาวพุธก็จะถอยหลังในภพอริค่ะ ยังไงแม่หมอขอให้คุณจงระวังเนาะในเรื่องของการโอนเงินจ่ายเงินที่อาจจะมีความล่าช้า หรือจะต้องระวังความเสียหายเกี่ยวกับเรื่องของเงินทองผลประโยชน์ เช่นการไปเจอสลิปปลอม หรือว่าคุณอาจจะโอนเงินผิดบัญชีก็ได้นะคะ ดวงการเงินก็ปรากฏว่าดาวพุธดาวเจ้าเรือนการเงินจะโคจรเป็นอรินะคะในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้ก็ถือว่าจะเป็นจุดที่ดวงการเงินของคุณจะมีความรั่วไหลหรือจะต้องหาเงินหาทรัพย์ด้วยความยากลำบากก็ได้บางคนอาจจะมีค่าใช้จ่ายมีภาระจุกจิกเยอะแยะจนคุณหมุนเงินไม่ทันอะไรแบบนี้นะคะแต่ก็อย่ากังวลจนเกินไปเพราะว่าชาวพฤษภนั้นยังดวงดียังมีโชคช่วยอยู่ค่ะเนื่องเพราะว่าดาวพฤหัสบดีดาวเจ้าเรือนลาภะจะโคจรเป็นมหาอุดในราศีกรกฎจะมีดาวศุกร์กับดาวพระเกตุตั้งฉากในราศีแม่ธาตุดังนั้นก็แปลว่าหากเดือดร้อนลำบากอย่างไรก็มักจะมีโชคดีโชคช่วยเข้ามาชาวพฤษภบางคนจะได้รับการ support จากเพื่อนจากคนรู้จักจากคนใกล้ชิดอาจจะให้คุณหยิบยืมให้เงินคุณไปหมุนใช้ก่อนเอาเป็นว่าถ้าติดขัดขาดสภาพคล่องยังไงนะคะคุณก็อาจจะลองทักไปขอความช่วยเหลือจากเพื่อนหรือว่าจากผู้ใหญ่นะคะนอกจากนี้ถ้าหากคุณต้องการแหล่งเงินทุนหาคนมาร่วมลงทุนนั้นก็นับว่าคุณมีเกณฑ์จะสมหวังเรียกว่าจะยังมีเงินหมุนเข้ามาให้คุณจับจ่ายใช้สอยอยู่เรื่อยๆส่วนดาวศุกร์ที่โคจรเป็นอรินั้นก็แปลว่ากว่าจะได้อะไรมาสักอย่างก็มักจะมาจากการแข่งขันการแย่งชิงหรือจะต้องแก้ปัญหาเสียก่อนจึงจะพบกับความสำเร็จถ้าหากใครได้อะไรมาง่ายๆในช่วงนี้ก็มักจะมีปัญหาให้คุณต้องตามไปแก้ทีหลังค่ะโดยภาพรวมเนาะในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้แม่หมอมองว่าชาวพฤษภจะต้องวางแผนบริหารจัดการเงินอย่างเข้มข้นนะคะอย่างไรก็ตามในวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนในที่สุดดาวพุธก็จะกลับมาเดินหน้าได้อีกครั้งถึงตอนนั้นก็ถือว่าข่าวคราวเกี่ยวกับเงินที่หวังที่รออยู่จะเริ่มมีเข้ามานะคะ ดวงความรักสำหรับสิ่งที่ดีมากๆของชาวพฤษภประจำเดือนพฤศจิกายนนี้นั่นก็คือดาวอังคารดาวคนรักคู่ครองที่โคจรเข้มแข็งเป็นเกษตราธิบดีเล็งลัคนาเกิดส่งผลให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณยังอยู่ในเกณฑ์ของความมั่นคงเข้มแข็งคนที่มีคู่มีแฟนก็จะเป็นจังหวะเวลาที่คนรักจะคอย support ช่วยเหลือคุณในด้านต่างๆนะคะ ส่วนคนที่โสดก็มีโอกาสจะได้เจอคนที่จริงจังจริงใจผ่านเข้ามาในชีวิต แต่เพราะว่าดาวพุธกับดาวศุกร์ยังโคจรเป็นอริค่ะ นั่นก็แปลว่าคำพูดการสื่อสารที่ไม่ชัดเจนไม่ตรงประเด็น อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้ความรักของคุณไม่ราบรื่นได้นะคะ ดวงสุขภาพก็อย่างที่บอกเนาะว่าดาวหลายดวงช่วงนี้จะโคจรเป็นอริกับดวงชะตา ส่งผลทำให้ชาวพฤษภมีเกณฑ์จะป่วยทั้งกายจะป่วยทั้งใจ อาจจะมีปัญหาความเครียดนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของครอบครัว เรื่องของที่บ้าน หรือว่าลูกหลานที่คุณจะต้องดูแล ซึ่งลึกๆคุณอาจจะมีความรู้สึกนะคะ ว่าตัวเองกำลังแบกปัญหาเกินกำลังนะคะ ยังไงคุณก็จะต้องอดทนประคับประคองเดี๋ยวผ่านกลางเดือนนี้ไปได้ค่ะชาวพฤษภ แม่หมอมองว่าความเครียดความกดดันของคุณจะลดลงไป ถึงตอนนั้นชีวิตก็จะผ่อนคลายมากขึ้น แต่ว่าในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้ยังไงคุณก็จะต้องดูแลรักษาสุขภาพทั้งกายและใจกันให้ดีนะคะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ เอาล่ะใครที่ชอบคลิปนี้แม่หมอรบกวนช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอและก็ทีมงานด้วยนะคะ หรือถ้าหากท่านใดที่คุณใจดีกว่านั้น ก็สามารถจะช่วยสนับสนุนช่องของเรานะคะ ด้วยการกดโดเนท Super Thanks หรือจะเขียนคอมเมนต์ทักทายให้กำลังใจแม่หมอใต้คลิปนี้ก็ยิ่งจะดีมากๆเลยนะคะ ยังไงแม่หมอขอบคุณนะคะ สำหรับการติดตามรับชมรับฟังช่อง PKIM ห้าหกสาม Channel มาโดยตลอดด้วยค่ะ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ